อ่านหนังสือพระไตรปิฎกใน สี่สิบห้า เล่ม เล่มที่สอง พระวินัยปิฎกมหาวิภังค์สอง ลำดับที่ สองร้อยยี่สิบสอง คลิป EP สองร้อยยี่สิบสอง สิกขาบทที่สิบ เรื่องพระฉัพพคี หกร้อยสี่สิบแปด สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณ พระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ครั้งนั้นพวกภิกษุฉัพพคี แสดงธรรมแก่คนผู้นั่งอยู่ พระบัญญัติ สิบ พึงทำความสำเนียกว่า เรายืนอยู่จักไม่แสดงธรรมแก่คนที่ไม่เป็นไข้ ผู้นั่งอยู่ เรื่องพระฉัพพคีจบ สิกขาบทวิภังค์ ภิกษุยืนอยู่ ไม่พึงแสดงธรรมแก่คน ภิกษุยืนอยู่ไม่พึงแสดงธรรมแก่คนที่ไม่เป็นไข้ ผู้นั่งอยู่ ภิกษุใดไม่เอื้อเฟื้อ ยืนอยู่แสดงธรรมที่ผู้ที่ไม่เป็นไข้ ผู้นั่งอยู่ ต้องอาบัติทุกกฏ อนาปัตติวาระ ภิกษุต่อไปนี้ไม่ต้องอาบัติคือ หนึ่ง ภิกษุไม่จูงใจ สอง ภิกษุไม่มีสติ สาม ภิกษุผู้ไม่รู้ สี่ ผู้สุภิกษุผู้เป็นไข้ ห้า ภิกษุผู้มีเหตุขัดข้อง หก ภิกษุวิกลจริต เจ็ด ภิกษุต้นบัญญัติ สิกขาบทที่สิบจบ เจ็ด ปาทุกะ ปาทุกาวรรค สิกขาบทที่สิบเอ็ด สิกขาบทที่สิบเอ็ด เรื่องพระฉัพพคี หกร้อยสี่สิบเก้า สมัยนั้น พระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้า ประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ครั้งนั้นพวกภิกษุฉัพพัคคีย์เดินอยู่ข้างหลังแสดงธรรม แก่ผู้คน เดินไปข้างหน้า พระบัญญัติ สิบเอ็ด พึงทำความสำเนียกว่า เราเดินอยู่ข้าง หลัง จักไม่แสดงธรรมแก่คนที่ไม่เป็นไข้ ผู้เดินอยู่ข้างหน้า เรื่องพระฉัพพัคคีย์จบ สิกขาบทวิภังค์ เดินอยู่ข้างหลังไม่พึงแสดงธรรมแก่คนที่ไม่เป็นไข้ ผู้เดินไปข้างหน้า ภิกษุใดไม่เอื้อเฟื้อ เดินอยู่ข้างหลัง แสดงธรรม แก่ คนที่ไม่เป็นไข้ ผู้เดินไปข้างหน้า ต้องอาบัติทุกกฎ อนาปัตติวาระ ภิกษุต่อไปนี้ไม่ต้องอาบัติคือ หนึ่ง ภิกษุไม่จงใจ สอง ภิกษุไม่มีสติ สาม ภิกษุผู้ไม่รู้ สี่ ภิกษุผู้เป็นไข้ ห้า ภิกษุผู้มีเหตุขัดข้อง หก ภิกษุวิกลจริต เจ็ด ภิกษุต้นบัญญัติ สิกขาบทที่สิบเอ็ดจบ สิกขาบทที่สิบสอง เรื่องพระฉัพพัคคีย์ หกร้อยห้าสิบ สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณ พระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ครั้งนั้น พวกภิกษุฉัพพัคคีย์เดินอยู่นอกทาง แสดงธรรมแก่คนผู้อยู่ผู้เดินไปในทาง พระบัญญัติ สิบสอง พึงทำความสำเนียกว่า เราเดินไปนอกทาง จักไม่แสดงธรรมแก่คนที่ไม่เป็นไข้ ผู้เดินในทาง เรื่องพระฉัพพคีจบ สิกขาบทวิภังค์ ภิกษุเดินไปนอกทาง ไม่พึงแสดงธรรมแก่คนที่ไม่เป็นไข้ ผู้เดินไปในทาง ภิกษุใดไม่เอื้อเฟื้อ เดินอยู่นอกทาง แสดงธรรมแก่คนที่ไม่เป็นไข้ ผู้เดินไปในทาง ต้องอาบัติทุกกฏ อนาปัตติวาระ ภิกษุต่อไปนี้ไม่ต้องอาบัติคือ หนึ่ง ภิกษุไม่จงใจ สอง ภิกษุไม่มีสติ สาม ภิกษุผู้ไม่รู้ สี่ ภิกษุผู้เป็นไข้ ห้า ภิกษุผู้มีเหตุขัดข้อง หก ภิกษุวิกลจริต เจ็ด ภิกษุต้นบัญญัติ สิกขาบทที่สิบสองจบ กันเจ็ด ปาทุกาวรรค สิกขาบทที่สิบสาม สิกขาบทที่สิบสาม เรื่องพระฉัพพคี หกร้อยห้าสิบเอ็ด สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้า ประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ครั้งนั้น พวกภิกษุฉัพพคี ยืนถ่ายอุจจาระบ้าง ถ่ายปัสสาวะบ้าง พระบัญญัติ สิบสาม พึงทำความสำเนียกว่า เราไม่เป็นไข้ จักไม่ยืนถ่ายอุจจาระหรือปัสสาวะ เรื่องพระฉัพพคีจบ สิกขาบทวิภังค์ ภิกษุไม่เป็นไข้ ไม่พึงยืนถ่ายอุจจาระหรือปัสสาวะ ภิกษุใดไม่เอื้อเฟื้อ ไม่เป็นไข้ ยืนถ่ายอุจจาระ หรือปัสสาวะ ต้องอาบัติทุกกฏ อนาปัตติวาระ ภิกษุต่อไปนี้ไม่ต้องอาบัติคือ หนึ่ง ภิกษุไม่จงใจ สอง ภิกษุไม่มีสติ สาม ภิกษุผู้ไม่รู้ สี่ ภิกษุผู้เป็นไข้ ห้า ภิกษุผู้มีเหตุขัดข้อง หก ภิกษุวิกลจริต เจ็ด ภิกษุต้นบัญญัติ สิกขาบทที่สิบสามจบ สิกขาบทที่สิบสี่ เรื่องพระฉัพพคี หกร้อยห้าสิบสอง สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้า ประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ครั้งนั้น พวกภิกษุฉัพพคีถ่ายอุจจาระบ้าง ปัสสาวะบ้าง บ้วนน้ำลายบ้าง ลงบนของเขียว พระบัญญัติ สิบสี่ พึงทำความสำเนียกว่า เราไม่เป็นไข้จักไม่ถ่ายอุจจาระ หรือปัสสาวะ หรือบ้วนน้ำลาย ลงบนของเขียว ลงบนของสีเขียว เรื่องพระฉัพพคีจบ สิกขาบทวิภังค์ ภิกษุไม่เป็นไข้ไม่พึงถ่ายอุจจาระ ปัสสาวะ หรือบ้วนน้ำลายลงของบนของเขียว ภิกษุใดไม่เอื้อเฟื้อ ไม่เป็นไข้ ถ่ายอุจจาระ ถ่ายปัสสาวะ ถ่ายอุจจาระ ถ่ายปัสสาวะ หรือบ้วนน้ำลาย ลงบนของเขียว ต้อง อาบัติทุกกฎ อนาปัตติวาระ ภิกษุต่อไปนี้ไม่ต้องอาบัติคือ หนึ่ง ภิกษุไม่แน่ใจ ภิกษุไม่มี สอง ภิกษุไม่มีสติ สาม ภิกษุผู้ไม่รู้ สี่ ภิกษุผู้เป็นไข้ ห้า ภิกษุถ่ายลงในที่ไม่มีของเขียว แต่ไหลไปรดของเขียว หก ภิกษุผู้มีเหตุขัดข้อง เจ็ด ภิกษุวิกลจริต แปด ภิกษุต้นบัญญัติ สิกขาบทที่สิบสี่จบ กันเจ็ด ปาทุกาวรรค สิกขาบทที่สิบห้า สิกขาบทที่สิบห้า เรื่องพระฉัพพคี หกร้อยห้าสิบสาม สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้า ประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ครั้งนั้น พวกภิกษุฉัพพคี ถ่ายอุจจาระบ้าง ถ่ายปัสสาวะบ้าง บ้วนน้ำลายบ้าง ลงในน้ำ พวกชาวบ้านจึงพากันตำหนิ ประณามโพธนาว่า ไฉน พระสมณะเชื้อสายศากยบุตรจึงได้ถ่ายอุจจาระบ้าง ปัสสาวะบ้าง บ้วนน้ำลายบ้างลงในน้ำ เหมือนพวกคฤหัสถ์ผู้บริโภคกามเล่า พวกภิกษุได้ยินชาวบ้านตำหนิ ประณามโพธนา บรรดา บรรดาภิกษุผู้มักน้อย สันโดษ จึงพากันตำหนิประณามโพธนาว่า ไฉนพวกภิกษุฉัพพคีจึงถ่ายอุจจาระบ้าง ปัสสาวะบ้าง ถ่ายปัสสาวะบ้าง บ้วนน้ำลายบ้าง ลงในน้ำเล่า ครั้นภิกษุทั้งหลายพากันตำหนิ พวกภิกษุฉัพพคีโดยประการต่างๆ แล้วจึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลให้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบ จบอ่านลำดับที่ สองร้อยยี่สิบสอง อ่านหนังสือพระไตรปิฏกใน สี่สิบห้า เล่ม เล่มที่สอง พระวินัยปิฏกมหาวิภังค์สอง ลำดับที่ สองร้อยยี่สิบสอง คลิป EP สอง สอง สอง.